สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้ไข่ห่าน นี่นะคะ ไข่ห่านลูกใหญ่มากค่ะ เท่าฝ่ามือเลย เดี๋ยววันนี้เรามาต้มนะคะ เราจะต้มไข่ไก่ แล้วก็ไข่เป็ด แล้วก็ไข่ห่านนะคะ ต้มไข่3สหายค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ก่อนอื่นนะคะ ตั้งน้ำนะคะ แล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปเลย ทั้งไข่ห่าน ไข่ไก่ แล้วก็ไข่เป็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาในการต้มรอบแรกก็คือ 7 นาทีนะคะ 7 นาทีก็คือจะเอาไข่เป็ดกับไข่ไก่ขึ้นก่อน เพราะว่ามันลูกเล็กเนาะ มันก็จะสุกง่ายกว่า นี่ค่ะ 7 นาทีผ่านไปแล้ว เราก็จะเอาไข่เป็ดกับไข่ไก่ขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเราก็จะต้มไข่ห่านใบใหญ่ของเรานะคะ ต่อไปอีกประมาณ 3-5 นาทีนะคะ อันนี้เรากะว่าจะต้มแบบสุกไปเลยนะคะ ไม่เอายางมะตูม ตอนนี้ไข่ห่านของเราก็ผ่านมา 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวตักขึ้นเลย โห ลูกใหญ่มากเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วไข่3สหาย มาปอกดูด้านในกันเลยนะคะ ต่อไปเราปอกไข่ห่านกันนะคะ ไข่ห่านก็เปลือกค่อนข้างแข็งเลยค่ะ ต้องทุบ โอ้ยไม่แตก นี่เพิ่งแตกนะคะ เปลือกหนามากนะคะ แล้วก็แข็งมากค่ะ ต้องทุบเยอะๆนะคะ เดี๋ยวลองปอกกันเนาะ นี่นะคะ ลักษณะก็จะคล้ายๆไข่เป็ด แต่ว่าเปลือกมันแข็งนะคะ แล้วมันก็จะมีเยื่อๆเนี่ย เยื่อที่เป็นหุ้มไข่อีกชั้นหนึ่งนะคะ ค่อนข้างจะเหนียวแล้วก็หนากว่าปกตินะคะ อาจจะเป็นเพราะมันลูกใหญ่เนาะ อันนี้เราน่าจะต้มแบบสุกมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะคะ แล้วเราก็จะมาปอกดูด้านในนะคะ เดี๋ยวมาผ่าครึ่งดูว่าไข่แต่ละอย่างนะคะ สีของไข่แดง แล้วก็ลักษณะตัวไข่จะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ มันจะมีเนี่ยเยื่อๆเนี่ยนะคะ ค่อนข้างหนาอยู่นะคะ แกะยากนิดนึงค่ะ แต่ก็ร่อนดีอยู่นี่ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ไข่ห่านลูกเบ้อเร่อเท่อเลย นี่นะคะ ลักษณะสีนะคะ ไข่ห่านลูกใหญ่ๆนี้เนาะ ตรงกลางจะเป็นไข่เป็ด อันนี้ไข่ห่านนะคะ ไข่เป็ด แล้วก็ไข่ไก่ นี่ เดี๋ยวเรามาปอกดูด้านในกันเลยค่ะ เราใช้เป็นด้ายนะคะ ใช้ด้ายมาผ่าครึ่ง ตัดครึ่งนะคะ จะได้เรียบๆ แท้แดง ไข่ห่านค่ะ สีของไข่แดงเหลืองมากนะคะ เป็นเหลืองนวลเลยนะคะ อันนี้เราจะลองไข่ไก่เนาะ ไข่ไก่ แท้แดง นี่ ไข่แดงจะแดงนิดนึงนะคะ ไข่ไก่ ไข่เป็ดค่ะ แท้แดง ไข่เป็ดก็จะสีของไข่ไก่ เอ้ย สีของไข่แดงคล้ายๆกันกับไข่ไก่นะคะ เป็นสีออกแดงส้มๆเนาะ แต่ไข่ห่านเนี่ยค่ะ เหลืองเลยค่ะ นี่ ไข่ไก่แล้วก็ไข่เป็ดเนาะ ไข่สามสหายค่ะ นี่ค่ะ กินไข่ต้มนะคะ ต้องกินกับพริกน้ำปลามะนาวค่ะ เราเตรียมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชิมกันเลยค่ะ เราต้องชิมไข่ห่านนะคะ ไข่อื่นเราเคยกินแล้ว เรายังไม่เคยกินไข่ห่านต้มนะคะ เดี๋ยวมาชิมให้เพื่อนๆดูกัน ลูกใหญ่มากนะคะ กินลูกนึงนี่อิ่มไป3คาบเลยเนี่ย ชิมเพียวก่อนค่ะ ก็เป็นมันๆนะคะ มันๆ เดี๋ยวจะชิมกับน้ำจิ้มของเรา แซ่บมากค่ะ กินกับน้ำจิ้ม กินกับพริกน้ำปลามะนาวนี้เข้ากันมากค่ะ ชิมอีกนะคะ ลักษณะของไข่ห่านนะคะ ก็จะไม่หอมมากเหมือนไข่เป็ด ความรู้สึกเราเนาะ กลิ่นไม่ค่อยหอมมากเหมือนไข่เป็ดนะคะ เป็นมันๆ แล้วก็เป็นไข่นี่นะคะ เนาะ เพื่อนๆก็ลองไปชิมกันดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งให้ช่อง YayNoi channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย